ฮุนเซนเขาบอกว่า เขาได้ความลับของประเทศไทย
เอกสารมีอยู่จริงแล้วก็คงตกไปถึงฮุนเซน ตลอดระยะเวลาที่ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยมีการติดต่อ กันอยู่ตลอดเวลา
กระทรวงการต่างประเทศควรจะต้องดำเนินคดีกับ คุณทักษิณด้วยหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีที่จะโทรศัพท์ถึงกันคุณอภิสิทธิ์ทำยังไง
มีการรับรู้ของฝ่ายราชการ จะมีการบันทึกเอาไว้
แล้วคุณอภิสิทธิ์ได้ไปบอกคุณเซนหรือเปล่าครับว่าถ้าอยากจะได้อะไรก็บอกกลับมาจะทำให้
<laughs> ท่านอยากได้อะไรเราจะจัดการให้นะแต่ว่าท่านช่วยถอนคดีออกจาก ICJ ได้ไหมอย่างนี้ผมว่าพอเข้าใจได้ว่าเป็นการเจรจาต่อรอง ชาวต่างประเทศเขาก็สงสัยทำไมคนไทยไม่เข้าข้าง
คนไทยด้วยกัน
นายกไทย